สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคีว่าเป็นจังใดมาจังใดเนาะลาวสามัคคีมีทุกวันเนาะค่ะเนาะ วันนี้เอาบรรยากาศในงานบุญ บุญประจำปีบุญเขาจีเนาะพาเด็กๆมาเที่ยวพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นเตรียมงานเนาะ เป็นราตรีกลางคืนเป็นงานบุญเข้าจี งานประจำปีของ อำเภอสุวรรณคูหาที่มาดามอยู่ นี่จะเป็นข้าวจี่ใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่มองไฟฮุงฮงนี่เนาะเพิ่นจะเอาข้าวอีหลีเด้อค่ะ ปั้นเป็นข้าวจี่แล้วก็จะเฮ็ดให้มันมันแหมเนาะเพิ่นเอิ้นว่าย่างไฟ บรรยากาศสวยงามพ่อแม่พี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากมาเที่ยวเนาะเที่ยวงานบุญเพิ่นจะมีหมอลำแล้วก็หมอลำซิ่งยามมื้อเว้นเนาะหมอลำใหญ่ยามกลางคืนเอาไปเบิ่งตัวเลขดีกว่าพ่อแม่พี่น้องมาแล้วตัวเลขแนวทาง
อันนี้ก็จะเป็นลาวสามัคคีของเมื่อวานเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเมื่อวานมาดามต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อคำแรกต้องเว้าคำนี้ละก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกราบขอโทษขออภัยเมื่อวานนี้ลงวันที่เบิ่งดู
ลาวสามัคคี
จักไปเอาของเพิ่นมาจั่งใดเพราะว่ามีอั่น เพื่อนมาเร่งเนาะว่า ให้พาไปทำธุระหน่อยว่าซั่น สิอัดคลิปอยู่แล้วว่าโอ๊ยเดี๋ยวเด้อให้อัดคลิปนี้เสร็จก่อนว่าซั่น มาดามอัดคลิปจนแล้วเรียบร้อยโหลดลงแล้วเรียบร้อย บัดเวลาว่างมาดามมาเบิ่งคอมเมนต์บัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกคนบอกว่ามาดามวันที่ผิดผิดไปหมดซุอันพ่อแม่พี่น้องไปเอาของเก่าเพิ่นมาเว้า เอาของเก่าเพิ่นมาเล่าสู่ฟังหมดขอโทษขออภัยแฟนคลับ ลาวสามัคคีเมื่อวานนี้มื้อนี้มาไปใหม่มื้อนี้ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องสิบ่ให้ผิดดอกมื้อนี้เช็คแล้วเช็คแล้ววันที่ตรงแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเด้เนาะ คันว่าตรงแล้วเจ้าจึงมาถามเฮ็ดหยังเด้เนาะว่าติโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยแฟนคลับ แฟนของลาวสามัคคีเนาะเพราะว่าลาวสามัคคีจะมีทุกวันเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวมื้อนี้ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัย โอ้ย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 ของเพิ่นใหม่ๆดีๆงามๆจักเอาของเพิ่นไปไว้ไสวันนี้แหมจั่งใดจั่งค่อยไปเอาของเก่าเพิ่นมาเล่าให้หมู่ฟัง ให้เบิ่งคือเก่าล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผิดพลาดแล้วเด้บ่ บ่ได้เปลี่ยนแปลงอิหยังเลยเด้นี่มาแบบนี้เลย จากวันที่หกที่ห้าเพราะว่า อ่านคลิปแล้วก็ ถิ่มลงถิ่มลงพ่อแม่พี่น้องบัดนี้จักไปจับมาอีท่าใดก็ไปโอ้ยเนาะเอ้าเว้าหลายคือจังแก้ตัวพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาไปใหม่ ของแรกรับนางฟ้าให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ เพราะว่ามีทุกวันเนาะ รูดไปที่สองกับสี่บนล่างนะคะสองตัวสี่หางสองห้าสองเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ด ตัวกันก็จะมีสาม สองสาม สามสี่ สี่สามเนาะค่ะเนาะ สามตัวสามหาง สองสี่ห้า สองสี่เจ็ด สองสี่สามเด้อค่ะเด้อตัวกันเอ้ยไอ้สามตัวเนาะค่ะเนาะสองตัวเน้นสองหางพ่อแม่พี่น้องเน้นไปที่ สี่ห้าสี่เจ็ดเน้นที่สี่รูดที่สี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สามตัวเน้นสองหางสองสี่ห้าสองสี่เจ็ดเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าบ่เปลี่ยนแปลงให้แล้วพ่อแม่พี่น้องแล้วตั้งแต่วันที่แปดของเพิ่นจักไปเอามาแบบใดแล้วของอันเลขมีที่มาตั้งแต่วันที่หกบัดนี้ <laughs> เป็นหลายคักอยู่เป็นหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเป็นน้ำมาดามนี่ล่ะอันเพิ่นเร่งหลายก็เลยจับผิดจับถูก ได้เสียงานเจ้าของพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยกราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงวันนี้ของเลขมีที่มาให้มามื้อนี้บ่ผิดแล้วมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับเก้า สองตัวสี่หาง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ตัวกันก็จะเป็นแปดสอง เก้าสอง สามตัวสามหาง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสอง สองตัวเน้นสามหาง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ สามตัวเน้นหางเดียวแปดเก้าศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มา กราบขอโทษขออภัยเด้อเลขมีที่มาที่ข่อยเฮ็ดของเจ้าผิดเนาะขอโทษขออภัยเซียนเซียนหลายๆเนาะค่ะเนาะ มีแต่วันที่แปดที่หกที่เจ็ดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของเซียนหนุ่มก็เป็นวันที่แปด จักว่าไปเอาของเพิ่นมาแบบใด อันให้ไปคือว่าเอาละมาดามว่าซั่นโอ้ยขอโทษเด้อค่ะเด้อ ขอโทษหลายๆมื้อนี้มื้อใหม่ เอาเซียนหนุ่มให้มาวันนี้ รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับศูนย์สองตัวสี่หางแปดหนึ่งแปดสองศูนย์หนึ่งศูนย์สองตัวกันจะเป็นแปดเก้า สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สอง แปดแปดเก้าเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่แปดหนึ่ง แปดสอง สามตัวเน้นสองหางแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สองเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะอ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยเข้าไปที่ห้าเนาะของเพิ่นกับพีทคือกันพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะของชอเชษชัยกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อวันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มารูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางสามเจ็ดสามเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวกันจะเป็นหนึ่งสามเด้อค่ะสามตัวสามหางสามหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางสามเจ็ดสามเก้าสามตัวเน้นหางเดียวเน้นไปที่สามเจ็ดสามเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของค่ายเป็นของล็อกยิกพารวยของล็อกยิกพารวยบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะล็อกยิกพารวยวันนี้วันใหม่ไปใหม่ล็อกกี้พารวยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สี่กับหกสองตัวสี่หางสี่หนึ่งสี่สองหกหนึ่งหกสองเบิ้ลจะเป็นสี่สี่สามตัวสามหางสี่หกหนึ่งสี่หกสองสี่สี่หกเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหางสี่สองหกหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวสี่หกหนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยวันนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณเด้อค่ะเด้อของซองสุวรรณก็ไม่ผ่านเนาะของซองสุวรรณถือกมือเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องถือกมือถือกเว้นอยู่แต่ว่าบ่ผ่านเนาะโอ้ยเนาะมาดามเจ้าก็ได้ติถือกมือถือกเว้นอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะวันนี้วันใหม่แต่เป็นวันที่สิบอยู่เด้ของซองสุวรรณเอามื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สี่กับหก สองตัวสี่หาง สี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ด หกเก้า ตัวกันสี่แปด สามตัว สามหาง สี่หกเจ็ด สี่หกเก้า สี่สี่แปด สองตัวเน้น สองหาง สี่หก โอ้ยเว้าคักเนาะ สี่หกพะนะ สี่เก้า หกเจ็ดเด้อค่ะ สองตัวเน้นสองหาง สี่เก้า แล้วก็หกเจ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สามตัวเน้นสองหาง สี่หกเจ็ด แล้วก็สี่สี่แปด อ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ของซองสุวรรณ ต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านเนาะ แล้วก็ไปเขียนของเพิ่นผิดหน้าตาเสยอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าของซองสุวรรณเดินดีเด้ ของซองสุวรรณ แต่เมื่อวานนี่ขอโทษขออภัย เอาของดารากับเปียงจังบ่ยางละบาดนี้ ของดาราบัดเป็นวันที่สิบอยู่เด้อล่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะ เอามื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดค่ะ วันที่สิบเอ็ดตรงกันอยู่ตรงวันอยู่พ่อแม่พี่น้อง อัน เอฟ ซี มาดามก็น่ารักน่ารัก เพิ่นก็ใจดีเบิ่งให้ทุกคลิปแล้วก็เบิ่งเวล่มเวลาเบิ่งวันทงวันที่ให้เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจดีใจขอบคุณขอบคุณหลายๆมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ มาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ห้ากับสาม สองตัวสี่หาง ห้าแปด ห้าศูนย์ สามแปด สามศูนย์ ตัวกันสามห้าห้าสามนะคะ ไปกลับน้ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่หลายหางเนาะ สามตัวสามหาง ห้าสามแปด ห้าสามศูนย์ ห้าสามห้า สองตัวเน้น สองหาง เน้นไปที่ห้าศูนย์ สามแปด สามตัวเน้นหางเดียวสาม ห้าสามแปดเด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับของมาดาม ที่เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี แล้วก็กราบขอโทษขออภัยเซียนๆเด้อที่มาดามเฮ็ดผิดเนาะ แล้วก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี สู่สู่สู่คนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ